ในวันนี้เหล่าศรัทธาสาธุชนจากทั่วประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะก็ได้มาร่วมกันบวชอุบาสิกาแก้ว พร้อมประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะชำระกาย วาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา เริ่มกิจกรรมในภาคเช้า ด้วยการสวดมนต์ทำวัดเช้า ปฏิบัติธรรม แผ่เมตตาและอาราธนาศีลแปด ก่อนที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และประกอบพิธีถวายพานเครื่องสักการะ น้อมมุทิตาสักการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 79 ปี หลวงพ่อธรรมชโย หลังจากนั้นนะคะก็ได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติใจ พร้อมกันนี้ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายรัตนบัลลังก์ พิธีกล่าวคำถวายเสนาสนะ พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนภาคบ่ายได้ร่วมชมพิธีประดิษฐานสิริปทุมทิพย์ ณ เกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง GBN ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ